สวัสดีจ้าวันนี้น้องแอลมาแชร์อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้น้องแอลมาแชร์ความรู้ดีๆที่ได้รับมานะคะน้องแอลบอกเลยว่าวันนี้เลิศมากค่ะบอกเลยว่าทุกคนรู้ไหมว่าบางคนเขาทักเข้ามาถามบอกว่าพี่คะกินวิตามินเยอะๆแล้วก็มันจะแบบสะสมอะไรในร่างกายหรือเปล่าต้องบอกก่อนเลยว่าวิตามินเนี่ยมันสำคัญกับร่างกายเรามากๆเลยนะคะจะช่วยในการบำรุงร่างกายทำให้ร่างกายเรามีความสมดุลมีแบบสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นนะคะแต่ก็ต้องแยกอยู่2ประเภทเนาะที่วิตามินจะไปช่วยในการบำรุงร่างกายต้องแยกอยู่2ประเภทเลยนะ1วิตามินที่สามารถ ละลายในน้ำนะแล้ววิตามินที่ละลายในน้ำก็จะมีวิตามินจำพวกวิตามิน B1 B2 B3 B5 B6 B7 B9 และ B12 อีกทั้งยังเป็นวิตามิน C ด้วยนะเนี่ยวิตามินจำพวกนี้จะละลายในน้ำจะอยู่ในร่างกายของเราได้ประมาณ 2-4 ชั่วโมงนะหลังจากนั้นก็จะถูกขับออกมาผ่านทางปัสสาวะเนาะซึ่ง วิตามินเนี่ยจะ เกิดการสะสมในร่างกายของเราน้อยมากๆถึงไม่มีการสะสมในร่างกายเราเลยเนาะและอีกข้อหนึ่งคือวิตามินจำพวกที่ละลายในไขมันนะจ๊ะวิตามินที่ละลายในไขมันก็จะมีจำพวก A D E K นะคะวิตามินจำพวกนี้จะต้องละลายในไขมันซึ่งจะใช้ไขมันในการเปลี่ยนรูปในเพื่อที่จะผนังลำไส้เราจะสามารถดูดซึมไปใช้ได้ต่อนะคะและเมื่อทานไปเยอะๆทานไปบ่อยๆจนเป็นเวลานานๆก็จะเกิดการสะสมในร่างกายมีผลต่อตับต่อเซลล์ต่อสมองนะต้องทานในปริมาณที่พอดีและอยู่ในปริมาณที่ได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องนะคะ และต้องสรุปให้ฟังเลยว่าวิตามินที่ละลายในน้ำไม่ก่อให้เกิดการสะสมในร่างกายนะก็จะเป็นจำพวกของวิตามิน B นั่นแหละ B1 B2 B3 B5 B7 B9 B12 และวิตามิน C เนาะและพวกวิตามินที่ละลายในไขมัน ยิ่งทานไปเยอะๆก็จะเกิดการสะสมในร่างกายนั่นเอง และวิตามินของเรนาต้า บอกเลยว่ามันเป็นวิตามินจากสารสกัดธรรมชาตินะจ๊ะไม่ก่อให้เกิดการสะสมในร่างกายเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเลือกซื้อวิตามินของเรนาต้าไปทานเพื่อบำรุงร่างกายได้เลยนะจ๊ะยังไงก็ใครสนใจก็ทักน้องแอลมาได้เลยนะจ๊ะ